สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ อู้ยเข้ามาในโรงผักครับแปลงผัก โตโตโตพัดลมแหมคือหนาวใช่ครับ ลมพัดวือวือวือ อู้ผักคนไหมครับ โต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 ผักเอียงเนี่ยนะครับนี่ มียางงามเลยครับ แปลงผักแปลงผักช่วงเช้าๆครับหกโมงสี่สิบ ก่อนผมจะเข้างานฟาร์มครับ ถ้าเบิ่งเพิ่นตัดผักไปขาย สวัสดีครับ โอ้ยมื้อนี้คือก็ได้เฮ็ดงานแบบคุณหนูเหรอครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวก็เข้าห้องแอร์ครับผมจักหน่อยครับผมครับผมแพ็กต่อ
<laughs> เข้าห้องแอร์ โอ้ไปเข้าห้องเย็นหมอจักหน่อยนี่
ครับจักหน่อยเข้าห้องแพ็กเข้ากล้องครับ
โอ้ยผักงามๆตัวนี้ครับ
ตอนนี้เอาไว้กล้องกันครับผม
สวยๆเลยตัวนี้
สวยเลยครับ
ตัดจากหม่องปลูกเข้ากล่องเรียบร้อยพร้อมส่งตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับผมความตรงเลย
พร้อมส่งเลย
หาตะลดมาเอาครับ
เออ
เห็นเลย
มันเฮ็ดดีนะครับ
นี่ตัด
ตัดหากออกติ
ตัดหากออกครับผมใส่
อืม
บอกไว้เอาคนละสี
อ๋อสองอันนี้คนละสี
ครับผม
ผักอีหยังครับเพิ่นครับ
ผักสลัดบ่
สลัดบ้านเขาบ่คืออีหยังกันติ
สลัดบ้านเขาครับ
บ่ฮู้จักนำหรอกติ
แล้วเห็ดใส่ขนมปังเขาเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เอากับไปพัดใส่มากๆเลยครับ
ใส่หมวกลายทหารแต่มาตัดผักพุ่นเด้
ครับ
<laughs>
ของแท้เด้
อย่างแน่หน่อย
งาน
เออ
ชมพูแน่ครับ
งานในร่มเนาะ
งานในลม
งานสบายสบายไม่ร้อนไม่มีคำว่าร้อน
ครับ
ครับผักเล่น
แต่มันเย็นเนี่ยครับเนาะอันนี้พัดลมเนาะ
โอ้ยไม่มีคำว่าร้อน ถ้า
เอาเขาขึ้นฟังนี่ผักไม่ทำนี่บ่ครับฟังพุ่นโอ้ฟังฟังนี่ผักไงฟังพุ่นผักน้อยบ่
มันมีสองมันสองคำ เพื่อนกันตัด
อืม ครับ ก็มุด
วันเต็มแล้ววันเต็มนี่แหละตัดมา
ว่า มุดเข้าไปในร่างดีนะครับมาจากโมงนี่ครับนี่
วันตีหาเครื่องเลย
นี่หาเครื่อง อันนี้ก็ทั้งนี้ก็เพิ่งตื่นนาฬิกาปลุกหกโมงครึ่ง
นายจ้างหันมาอยู่
อ่า
นายจ้างหันมาอยู่ตัดผักแล้วมันนะ
ทัดพักสิหมดแล้วเต้
คนสั่งมาทันมาอยู่ครับลูกน้อง
ครับแต่มีฝุ่นมันบ่นี่
อืม
เป็นฝุ่นเม็ดฝุ่นแน่นนะครับเนาะ
คนก็มีเนี่ย
เออไปจังไปล่างกินเอาติ
ล่างกินเอา
แต่อันนี้เขาเพิ่นดีได้พี่น้องตัดออกจากสวนอิสราเอลจะเป็นจังซี่นะครับของทุกอย่างออกจากสวนปุ๊บเขากล้องเขาลังไว้ผลไม้หยังกันแล้วแต่ครับ เพื่อเอาไปขายทันทีเลย
ครับ
อืม
ป้อม
หอมปอบบ้านเฮาก็มีผลผักคะน้าก็มี
อ๋อ อันนั้นผ่านมาผักยังครับเมื่อกี้
ผักยังมีผักกาดหินบ้านเฮา
กัดหินเดีย อันนี้เลยครับเพื่อนผักยัง
สลัดกัน
อุ้ยครับ อวบๆสวยๆเลยครับ เท่าเหลือตีส้มนี่
นักเรียนที่ให้ทำไม
เท่าแห้งคือว่าแหละครับ
เริ่มแล้วมาเดี๋ยวเบา
กินก็ปนหมดแล้วรุ่นนี้เนาะ
กินข้าวโพดเนี่ย แกงจืด
ครับ
ที่ที่เลย
โอ้อันนี้อันนี้หอมป้อม
ตัดอายุนี่ปัดไปเบี้ยบ้านตัด
หอมป้อมพี่น้อง หอมป้อมหอมป้อมหอมป้อมพุ่นนะ อ่าบุ้ยผักกะไหลน้ำไหลอยู่ในร่างเท่าตัวนี้ไหม
อืม
ตัวล่าง
อืม ก็เป็นน้ำไหลอยู่เลยพี่น้องข้างในนี่ครับ โอ้เอาลงกล่องเลยตีลงล่างเลย
นั่งเลยครับ จะได้ไปเข้าห้อง
เดี๋ยวจังไปเบิ่งแบบเขาแพ็คใส่ถุงพลาสติกอีก
บ่
เนี่ย
เอาอัน
ใส่ถุงพลาสติก
พลาสติกใส่ถุงพลาสติกสิพักหยังครับพักอันนี้บ่
อันเดียวกันนี่แล้วแพ็คไว้ที่เหลือเขาขึ้นมาเอาไปใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่กล่องไว้ขึ้นกล่องไว้ใส่ของตู้แช่อันนี้ตัดออกไปที่ว่าแพ็คกล่อง
เจ้ อ๋อ
เฮ็ดให้มีห่อแน่ใส่ถุงแพ็คอย่างดี
อ๋อ โอ
ขึ้น้ห้างได้
ครับ
บ้านเขา จัดเข้าตลาดแล้วบ้านเขาขึ้นห้าง
ขึ้นหางเต้
ครับขึ้นห้างขึ้นช็อปเขา
ตัดหากออกครับ
ตัดห้าง มาเปาะลง
อืม
อันนั้นก็ได้
เรียบร้อยแล้วทีนี้
ลงแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
ง่ายมาก
ง่ายง่ายง่ายครับ
เวลาเงินเมื่อเวลาเมื่อละสองร้อย
ครับเหมือนเงินหมื่น
เมื่อสองร้อยทีนี้
เมื่อละสองร้อย
ครับมือละสองพันสามพันนะครับ
นี่ละเฮ็ดซ้ำนี่แหละมื้อละสองร้อย มันเฮ็ดอยู่บ้านเฮารวยตายนี่เฮ็ดซ้ำนี่
เฮ็ดได้เนาะเฮ็ดได้คันเฮ็ดได้คือเขานี่โอ้ครับ
เออ เฮ็ดได้แล้วก็มีตลาดรองรับ
บ้านเขากับบ้านเขาก็บ่คือว่าแหละครับดีครับตลาดบ่อึดท่านเขาถูกที่ไหนก็ได้ขายแต่อันนี้ขายทั้งหมู่บ้านก็หมดเด้อครับพี่น้อง
ขั้นขั้นขั้นบ่ได้ราคาได้กิน
เออ
บ่บ่เอา
บ่เอาครับ
ก็
พี่น้องก็สิเห็นอยู่ล่ะทั้งแอปเปิลจังซี่เนาะเก็บทิ่มเก็บหยังคันบ่ได้คุณภาพบ่ได้หยังนี่เขาบ่เอาแทบบ่เอาครับ
อืม บ่เอา กินเบิด มันจังไดราคาเอาว่า
อืม กินไปที่แล้ว คนละสีคนละสีเก็บง่ายๆ
อืม แต่สิพันแบบจังได๋ให้อันลงหลุมไผหลุมมันนี่เนาะ
นี่นะก็ลุมไปลุมมา
น้ำมันยังไหลอยู่บ่ครับนี่ข้างใน
ไปเออนี่เขาบ่ปล่อยเลย
บ่ปล่อยแล้วบ่
เขาเขาจะเก็บเขาบ่ปล่อยกิน
อ๋อ
ไอ้ปล่อยแต่ซุ่มฟังข้างนั้นแหละว่าเขาล่างล่างเขาจะปลูกไหม
อืม
ตัดแล้วอันนี้เขาฟังนี่เขาตัดตัด
แต่ว่า อันนี้โรงนี่มันผักใหญ่เนาะคันอยู่โรงข้างนอกพุ่นน่ะโรงพุ่น สิเป็นผักหอมป้อมผักซี่ผักหอมนี่บ่ผักน้อยอยู่ตรงนั้น
ซุ่มนั่นก็อันเดียวกันนี่แหละ
เด้
เนี่ย มันยังต้นหน่อยอยู่
คนละรุ่น อืมต้นน้อยอยู่ครับ
ไปคนละฟัง ฟังนี่เก็บไว้แล้วฟังนี่ปลูกฟังนั่นเก็บ
อืม
เย็นเก็บเก็บ
นี่พี่น้องนี่ครับมันอยู่ในหลุมแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ เป็นหัวจุกขึ้นมาเลย
ดีนิดหน่อยนะ
อืม ปลูกในน้ำไปเลย อันนี้ก็สิเขางานนี่พี่น้องเพิ่นว่านัดกันไว้แต่เมื่อวานนี่ล่ะคันตัดผักโทรเอิ้นแหน่เด้อครับสิมาเก็บคลิปให้พี่น้องเบิ่งซั่นดอก
แกมาบ่ทันมาสามโมงครึ่งบ่ทันอีหลีแหละ
<laughs> เกือบมาบ่ทันเออ ท่านนี่ก็สิเข้างานพอดีได้พี่น้องก็สิได้เบิ่งจังซี่นะครับวิธีตัดผัก
เป็น
แต่ยามปลูกนี่ผู้ใดปลูกครับนี่เขาเจ้าปลูกเองบ่
ปลูกเขาปลูกเองหมด
นี่แหล้วเขาปลูกเองก็อยากมาเบิ่งแห่งบ้าเบิ่งบ่ได้แล้วสิเว้ากับเขาจังไดเนาะ
ผู้สาวพุ่นล่ะปลูก
มาหยอดมาหยอดซื่อๆได้พันมาก็เอามาหยอดใส่หลุมใส่หลุมซื่อๆไม่
ผู้สาวมาปลูก
เออ
ได้ปลูกยากหรอก
ครับ ถึงพันธุ์ก็มีหม่องปลูกเพาะมาต่างหากผู้ขายพันธุ์ก็ขายผู้เอามาปลูกผักก็ปลูกผู้เอาไปขายก็เป็นหน้าที่ขายเด้อครับพี่น้อง
ครับ
สิเป็นหน้าที่ไผหน้าที่มันแบบนั้นเด้อิสราเอล
อันนี้แผนกแพ็คขายได้นี่
อืมแผนกแพ็คขาย
คล้ายๆครับ
คิดเงินได้นี่ รวยกว่าหมู่ได้นี่
<laughs> แล้วก็หมู่ มองเพาะมองเพาะเมล็ดนี่ก็สิเป็นมองหยังก็เขาเอิ้นว่าศูนย์เพาะเมล็ดพันธุ์จังซี่เนาะคล้ายๆอันนี้เขาเพาะขาย
กลับไปเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเด้ออยู่บ้านเฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็เฮ็ดจัก สิบแถวเศร้าแถวนี่ก็สิบ่พอได้เงินใช้อยู่ติ
ครับใส่แฮมเบอร์เกอร์ใส่ยำใส่
สีน้อยๆจังซี่เนาะ
ใส่เนี่ย
มันนั่นบ่ได้ว่าปลูกชนิดเดียวเด้พี่น้องเนาะ
หมดแล้ว
ผักเนี่ยนี่หลายชนิดเด้ครับปลูกได้หลายอยู่
คือเขานี่แล้วห้างชุดชุดละสิบแถวสิบแถวสิบแถวนี่เฮ็ดจักหาชุดหาชุดจ้างผักคนละอย่างคนละอย่างไป
ครับ ครับ ครับอืม คันระบบน้ำมันเฮาได้เนาะเฮาบ่ต้องไป คันบ้านเฮาเฮ็ดในดินก็ประหยัดอยู่นะครับในดินแต่ว่ามันต้องไปเสียดูแลหญ้าดูแลปุ๋ยดูแล
บ้าน ย่าน
แมงอืม
คันว่าย่านบ่มีไฟก็ใช้ไปโลดโซลาร์เซลล์ของเขาโซลาร์เซลล์หมดนี่ทำงานเองหมดเขาบ่ได้มานอนเฝ้านั่งเฝ้ามัน
แม่น แม่นตั้งเวลาอย่างดีล่ะติ
เออทำงานเองมันโซลาร์เซลล์ทำงาน
ระบายอากาศอัตโนมัติ
บ่ได้เสียค่าไฟบ่ต้องย้านค่าไฟเสียเที่ยเดียวหมื่นหนึ่งก็ลงทุนไปโลด
<laughs>
เสียเที่ยเดียวบ่ได้เสียอีก
ครับ
ระบายอากาศเบิดมือ
เปิดเบิดมื้อก็ได้
อายกสูงๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่นั่น บ่เห็นตอนตัดผัก อืม
ครับ
ใช่ครับหันพี่น้องเบิ่งแหน่นี่
อิหยัง
มึงตัดรากมันออกนี่เลิก
โอเคฮะ
หลายส่ำใด
ตัดตามเฮาตัดนี่นะบ้านเฮานี่
อืมครับครับครับซ้ำไปจังซี่ให้เหลือแต่ต้นต้นเงามันน่ะเนาะ
สองใบสามใบ แม่น
เอาคือบ่ใส่สีครับสีอันนี้
มันบ่มีใส่ไปดู
<laughs> ไม่รู้ไปแพ็คถุงอีกดิ
ไปแพ็คตรงนี้
เออเฮ็ดจังไดเนาะจะได้เบิ่งแพ็คถุงพี่น้อง ผมก็ได้เข้างานแล้วบัดนี้สามโมงเท่าใดก็
เดี๋ยวให้เจ้าลุงกันเด้คนไปก็ไปแพ็คไข่เบิ่งกันเลยตัว
บ่ว่าเฮาเข้าเฮาสิไปจักโมงอีก
นี่แล้วเขายอดนี่เขาก็ไปแพ็คกัน
บ่สิแล้วสิเสร็จจักโมงครับสามโมงครึ่ง
นี่แล้วเจ็ดนี่แล้วตัดนี่ก็แพ็คแล้ว
บ่อยู่ในอยู่ในโรงนั่นแพ็คไหมครับโรงเย็นไหม
ลงเย็นก็ที่ประมาณสามโมงครึ่งอยู่แล้ว
บ่เพราะว่าสามโมง
แพ็คแพ็คโดนบ่บ่ให้ได้สองศูนย์หนึ่ง
บ่สามโมงเช้าแต่ว่าสามโมงเช้าสิเลิกซั่นนี่
บ่ฮอดดอก
บ่ฮ้อนดอกติโอ้ครับเอ้าเบิ่งนำนี่พี่น้องล่ะเบิ่งพี่น้อง
แล้วก่อน ไปไปเบิ่งเขาแพ็คก็ได้ไปเบิ่งเราแพ็คก็ได้ให้เจ๊ลุงไปแพ็คไปเบิ่งก็ได้นี่เขาตัดผู้เดียวก็ได้
บ่ ไปครับไปเบิ่งกันแพ็คข้างในนะครับเนี่ยจักสิบนาทีทันอยู่ดอกนี่ทันงานอยู่
เจ็ดโมงไกลอยู่
นะครับเดี๋ยวที่เขาไปโรงโรงยังเขาเพิ่นโรงเย็นเนาะ
ลงแพ็คลงแพ็ค
โรงแพ็คเย็นโรงแช่ไว้แต่สำหรับแช่ผักแช่หยังนี่ครับ
ไปลงไปแพ็คเลยไป เดี๋ยวเขาตัดออก
เอานี่ครับ ใส่ไอ้โรงจะออกไปยังไงข้างนอก
เพื่อนกันได้อยู่
ไอ้
ขึ้นใส่รถแบบนี้เห็นบ่
เจ้าแค่บ้านเบิ่งกับเพิ่นจะได้เฮ็ดน้ำตัวบ้านเฮานี่
เออ ครับ
โอ้แต่
โอ้เสียงน้ำไหลจอดจอดจอดอยู่ในนี่ไหม ผักซี่ผักหอมป้อมผักปลูกหลายอย่างครับอยู่นี่ครับ ไอ้สิไปทางไหนนี่อยู่ไปข้างหน้าบ่
เอาออกมือไว้ข้างหน้าเอา
อ๋อนี่ครับไปแล้วครับประเทศนี้
เอา
ลากไปแล้ว
เอา แพ็คไปเลยใส่ถุงไว้เลย
งานครับเดี๋ยวไปลงแพ็คครับตามไปลงแพ็คน้ำกันครับ นี่พี่น้อง
ล้างน้ำบาด คือบ้านล้างให้จักบาท
จังหวะเด้อครับนี่ล่างได้ล่างผักแบบนี้ก็สิดีเนาะที่บ้านเฮา
ต้องใส่ขี้ดินบ่ต้องส่งปุ๋ย
ครับ
เปลี่ยนแตะน้ำเอานะ
อืม ออกไปแล้วครับ โยกมากพี่น้องโยกมากกับยุคห่างกันนี่แหละครับ อันนี้โล่งปลูกครับ มาฝั่งนี้โล่งแพ็ค อู้ห้องบางไงตัวนี้ ปิดไว้บ่ครับนี่
ดีไว้ได้ไหมกันเลย แต่บ่มีคืนเลยพี่
นี่เราเมื่อกี้ยังครับ อู้เปิดไฟบ่ครับตรงไหนนี่
เลยครับ
ก็มืดอื้อๆเลยครับ
ไม่มาหันหรอก
นี
เอ่อแจ้งเลย
มาแล้วนะครับที่เพิ่นแพ็คกระเบื้องจะเข้าครับเป็นตัวอย่างนะครับเอา
อ่าครับ อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปเข้างานพี่น้อง
อากะ ยังไงครับ ปรับหอบปั๊บ้ปิ้นปั๊บ
โอ
ถุงนี่ให้ครับผม
มีแนวปิ่นออกมา
ยังไง
อ๋อใส่ทั้งกองไปเลย
ลูกปั๊บ ครับ
แต่ว่าฝุ่นที่เฮาอั่นหยังหรอครับฝุ่นที่ติดมาน้ำใบนี่ก็เป็นเยอะหันบ่ได้ล้างเลย
ไม่ได้ล้างครับผมเดี๋ยวเขาจะเอาไปล้างเอง
เออสดๆจากต้น
ครับเวลาเจ้าเอาเฮ็ดกินกับเอาไปล้างนี่ก็แม็กไฟดับ
อืม
ปิดอัดลมไว้
อ๋อใส่ครับนี่ซีนบ่เคิน
ซีนซีน
อืมนี่ครับลอกยางดีเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเขากล้องครับ
ลงกล่องอ๋อ
กล้องครับ
ก็รอรถมารับ
ครับผม
อืมอืม
ยังไง
นี่ครับเพิ่นก็มีแนวขอบปั๊บไว้เพื่อจะเข้าถุงไงเออเอา
ปั๊บปั๊บไว้ ครับ
<laughs> นั่นเฮ็ดดีเลยครับพี่น้อง
ยังไงครับ หลุดปั๊บ
นั่นเรียบเลยครับอืมแล้วก็มาซีน
ล้างออกครับผมแล้วแล้ว ครับผมเอาแล้วก็ตีน นั่นนะ
ปึ๊บหนีบกับ
เรียบร้อยครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
พร้อมขายแล้ว
ความขายแล้ว
อืมพร้อมขายแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องเสร็จแล้วนี่สองถุงไปแล้ว
ลองถุงแล้ว
อืมครับนี่พวกนี้ก็สิว่านี่ครับที่ขนมานี่แหละที่ขนมาสวยๆงามๆนี่พัก
ครับ การรถเขาว่าท่านมารับกะมีตู้แอร์ไงอยู่ข้างในก็ไปเบิ่งบ่
กะบ่เป็นหยังครับก็สิเป็นพี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะเป็นตู้ใหญ่ๆไว้ คือตู้เย็นนี่แหละเนาะห้องนี้บ่
บ่ห้องนี่ครับอ่าครับเบิ่งตู้ใหญ่แพ็คมื้อนี้แล้วคันรถบ่มารับก็สิมีตู้ใหญ่ข้างนอก
ใช่ครับ อืม
นอก
ตู้ใหญ่ข้างนอกว่าซั่นคันรถบ่มารับเพิ่นว่า
รถมาทันมารับ
โอ
ตู้ใหญ่เลยแล้ว
้
ก็เปิดแล้ว
เปิดได้บ่ครับ
บอก เออออกแล้ว
โอ้
เออนะครับ
ครับ
ข้างในมา
โอ
เย็นเจี๊ยบ
้ ตู้เย็นเลยตอนนี้ครับ
อ่าตู้เย็นไง
โอ้โอ้หนาวเลยตอนนี้ไหมอ๋อผักเป็นเป็นน้ำเลย
ครับครับผมเออนี่น้ำ
นี่ครับพวกกล้องผักกล้องหยัง
แต่ไว้ มือสองมือก็เป็นหยัง
โอ้งั้นผักมันได้ครับดีพี่น้องไม่ได้กล้องผักโอ้ยหนาวหนาวครับหนาว
ผักซี่อะไร <laughs> เอาไปเลย
โอ้มันตู้เย็นครับตัวนี้ไหม
ตู้เย็นเลยแล้ว นี่ไป ผักแล้วเขาแพ็คแล้วก็มาไว้ในนี้
ครับ
ครับเดี๋ยวข้าเจ้ามาจัดการจัดการนี่ก่อน นี่แหละ
อืมเรียบร้อยก็เข้าไปแพ็ค
อีกซีรีส์ไปแพ็คต่อครับผม
ต่อเออ ก็เฮ็ดจังซี่แหละครับติผู้นึงก็เก็บอาจจะมาแพ็คนำกันก็ได้แต่ตอนนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้เบิ่งแหละพี่น้องเนาะ
ครับ
เฮ็ดไปที่เฮ็ดซื่อๆครับ โอ้ครับอยากเบิ่งเพิ่นไปยาวๆอยู่ เจ้าของของสิไปทำงานครับพี่น้องเขางานฟาร์มงัวก็ต่อ แก่นุ่มก็น้อยตอนเช้าป๊าดแต่ว่างามงามผักนี่สุดยอดเลย
เป็นห้องแอร์ ครับ
นี่ครับเขียวแบบสดๆมีฝุ่นน้ำเด้ครับพี่น้องมีใบมีฝุ่นมีหยังติดน้ำมันเพิ่นก็ใส่ถุงให้หยังเลยสดอีหลีสดแบบเขานี่เลย
เอาแพ็คเลย
เขาแพ็คเลยครับ
ใส่กล่องเขานั่งก็ไปล้างเอานั่น
อืม
เอาที่ล้างหลายมันจะขึ้นล่าง
อันนี้ก็เทคนิคผักก็ซื้อเทคนิคเอาเข้าถุงก็ซื้อนะครับนี่เนาะ
ครับผมข้าวเหนียวเขาตรงมือคล้องไว้
ปึ๊บ คอมผักลงไป <laughs> ก็ยัดเข้าไป
ผักลงไป กดตรงนี้มันออก
อืม
หลุดปั๊บขูดปั๊บออก
ครับ
ปั๊บง่าย
นี่ปั๊บเลยติ
อืม ปั๊บก็เรียบร้อย
กะดีเนี่ยมื้อนี้เนาะครับเดี๋ยวเขามาเฮ็ดงานห้องเย็นแต่เก่าเขาก็ปลูกผักปลูกหยังเขาก็เฮ็ดหลายอย่างด้วยพี่น้อง เขาเฮ็ดทั้งงานกลางแจ้งงานผลไม้งานหมากไม้แอปเปิลอิหยังต่างๆแต่ว่า
อ่า
มื้อนี้ก็แพ็กจากเมื่อวานบ่ทันเสร็จบ่ครับก็เลยมาเฮ็ดต่อให้มันเสร็จ
ครับครับเลยมันตัดต่อเห็นมันเสร็จ
อืม ครับ
น้ำที่เห็นนะครับน้ำนั่น
เออครับ
ก็
เอาพี่น้องก็จะเจ็ดโมงเช้าแล้วสิได้ไปเฮ็ดงานแหละครับเดี๋ยวมีหยังดีๆก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่แบบนี้แหละครับงานพี่น้องการทำงานของพี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับ จังไดยังเจอกันใหม่คลิปหน้าในลงเนาะ
ครับ
ครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ